อะไรเนี่ยพ่อ
No zero
ฮะ
No zero
เป็นเหยือกเลยพี่น้อง
เอาอยู่
ไม่เราอะติดแล้วไงตอนเด็ก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาทานอาหารกันนะคะ อาหารจานเด็ดของเราค่ะ อาหารก็มาครบแล้วนะคะ
พ่อมีทิชชู่อยู่ตรงนี้ เอาไหม
ทำแล้วไปจัดการ
ด้านนู้นก็สปาอ้าวสั่งสปาเกตตี้มาเหรอ
กินหมดปะวะ
เออ เยอะมากเลย
กินหมดปะเนี่ย
หมดแล้ว แม่ มันบดแม่ต่างจากหนูได้นะ
จ้า ข้าวน่ากินมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
ก็ เรียบร้อยแล้ว
โอเค
โอเค พ่อวันนี้มากินอะไรคะ พ่อ
<laughs> เดินตามมา
เมนูอาหารของเรา
เที่ยง
อร่อยไหมคุณพ่อ
อร่อยมากเลย
คุณพ่อเมนูอะไรวันนี้
ข้าวหมูตุ๋น
ข้าวหมูตุ๋นแล้วอีกจานล่ะคะ
สเต็กปลา
สเต็กปลา
อยากชิมอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
ลองดู นิ่มอยู่
ของเราก็จะเป็นสเต็กปลากับสเต็กหมู
เอาเนื้อดู <laughs>
แล้วก็ข้าวผัดทุกคน ข้าวผัดแล้วก็จะมี ส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูวันนี้ อร่อยมาก ลูกสาวสองคนนะคะ น่าทานมาก เมนูอร่อยอร่อย อันนี้ก็จะเป็น
ปล่อยแม่ดิ
อันนี้จะเป็นอะไรคะ อันนี้ซุปเห็ดใช่ไหมคะ
เขามองมาตั้งแต่หน้าร้านละ
อันนี้ซุปเห็ดใช่ไหมคะ
อ่า
นี่ซุปเห็ด อ่ะ เสร็จแล้วเรามากินกันเลยจ้า ของเรามีเมนูส้มตำด้วยนะคะ อันนี้เป็นเซตแบบเซตพิเศษใช่ไหม
เซ็ตคู่เซ็ตคู่คอมโบ
คอมโบ
อันนี้เซตคู่นะคะทุกคน อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ
อันนี้ช้อนใครเนี่ย
อ่ะหนู เอาวางไว้หน่อย
สปาเกตตี้ และแล้ว ก็เกลี้ยงจานหมดเลยนะคะ เกลี้ยงจานเลยค่ะ